กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาพบกันแล้วนะครับกับผมeikoคัสกิคนเดิมคนนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็มีนะครับในการกำจัดจำกัดถูกแล้วนะครับผมมีจำกัดเวลานะครับอาวุธเฉพาะนะครับเสื้อคลุมของกระบองเหล็กนั่นเองนะครับเข้ามานะฮะโอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการสุ่มนะฮะต้องใช้ตั๋วทั้งหมด70ใบตอนนี้มี67นะฮะเดี๋ยวผมซื้ออีก3ใบนะครับผมเพื่อให้ครบ70ใบเป็นที่เรียบร้อยเราไปกดอัญเชิญเลยดีกว่าแบบรวดเร็วนะฮะแล้วก็ไปอัพนะครับผมได้เสื้อคลุมมานะฮะได้เศษกระบองเหล็กไปครับยาวๆยาวๆไปฮะรอบที่3รอบที่4รอบที่5รอบที่6รอบที่7และรอบสุดท้ายครับผมเรียบร้อยนะฮะได้ชุดนักเรียนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็กดรับไปครับ กดรับครับชุดนักเรียนของกระบองเหล็กนะฮะ เรียบร้อยครับผมชุดนักเรียนนะฮะอัพไปเลย ปับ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 กดอัพขึ้นไปฮะโอ้โหขึ้นมา 70,000 เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราพาไปสู้นะครับในส่วนของต่อต้านบุกลุกกันบ้างนะครับผมดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเรากดข้าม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 ไปนะฮะไป สู่นะครับส่วนของกระบองเหล็กกันนะครับผมดูซิว่าจะปั่นตัวละครอย่างกาโลมันขนาดไหนนะฮะ เอาละครับเราก็มาถึงในส่วนของบอสตัวละครอย่างกาโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโจมตีธรรมดาไปก่อนหนึ่งทียุงแดงไล่โจมตี3แล้วกาบองเหล็กครับเตรียมตัวหมุนพิฆาตซัดเข้าไปใส่ตัวละครอย่างกาโลเปิด1รอบ13ล้านแล้วก็ซัดซัดซัด25ล้านโอ้โห เท่ากับ38ล้านนะครับท่านผู้ชมดอกเดียว38ล้านแล้วคราวนี้ครับเกวินเตะซ้ำเดี๋ยวรอดู damage อีกรอบหนึ่งนะฮะใน turn ที่2ดูซิว่าตัวละครอย่างกระบองเหล็กจะยัด damage ได้เท่าไหร่นะฮะเมื่อกี้38ล้านนะครับผมดูซิดูซิคราวนี้ฮะยงแรงก็ไล่โจมตีเกนจิไรนิ่งก็เตรียมตัวแทงเหล็กแท่งเหล็กไฟฟ้าฮะซัดเข้าไปบึบ ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งครั้งคราวนี้กาโลเตะสวนกลับคืนมา1,700,000แล้วซอมบี้แมนครับโจมตีธรรมดาหนึ่งครั้งยุงแดงไล่โจมตีเกลวินครับเตรียมตัวไล่โจมตีซัดซัดแล้วกระบองเหล็กครับจังหวะนี้ ultimate พายุหมุนคลั่งซัดเข้าไป14ล้านแล้ว ultimate skill ซัดเข้าไป25ล้านเป็น39ล้านครับท่านผู้ชม39ล้านโอ้โหแรงจัดๆนะฮะเดี๋ยวเราข้ามไปดู damage กันเลยดีกว่านะครับผมเคยทำได้อยู่ที่700กว่าล้านนะฮะตอนนี้อยู่ที่850ล้านนะฮะเพิ่มมา100กว่าล้านนะครับท่านผู้ชมเพียงแค่กระบองเหล็กนะฮะค่อนข้างโหดมากๆนะฮะเดี๋ยวต่อไปนะครับขอไปไต่ rank อีกสักนิดนึงนะฮะดูซิว่าเราจะสามารถไต่ rank ได้ถึงขนาดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดสู้ให้ดูกันเลยดีกว่าสู้กับคุณ SP นะครับคราวนี้ฮะโซนิกของ ฝั่งคุณ SP เร็วกว่าเราค่อนข้างมากอีกฝ่ายนะครับไม่มีตัวละครอย่างนั้นเลยอย่างกระบองเหล็กเลยนะครับดูซิว่าเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่าเมื่อมีแค่กระบองเหล็กเพียงตัวเดียวนะฮะยุงแดงและโจมตีซ้ำไปก่อนกระบองเหล็กของเราครับเตรียมตัว ultimate skill เปิดจังหวะซัดเข้ามา5ล้านแล้วก็ซัดเข้าไปอีก11ล้านโอ้โห เท่ากับ15ล้านนะครับท่านผู้ชมเกวินเตะซ้ำกลับคืนมาคราวนี้ครับจังหวะนี้ด้วง ultimate skill ซัดเข้ามาใน1ทีนะฮะ3.6 ล้านหรือเปล่าหรือว่า360,000และด้วงของผมก็สวนกลับคืนไป1ครั้ง4.9 ล้านเกวินครับสไลด์ stun จังหวะนี้ติด stun นะฮะไปสำหรับตัวละครอย่างกระบองเหล็กคราวนี้มาชิบะแยบมา1ครั้งด้วง ultimate skill สวนกลับคืนไปใส่ตัวละครอย่างเกวินซัดเข้าไป900,000คราวนี้ลมหมุนตัดเหล็กสวนกลับคืนมาครับจากคุณ SP แล้วชิบะแยบแล้วยังไงต่อฮะจักรพรรดิเด็ก ultimate skill ชิบะลุมสกรรมซัดเข้ามา12ล้านแยบหนึ่งทีแล้วก็เตรียมตัวโบรอสครับต่อยเข้ามา1ครั้ง แยบหนึ่งครั้งโอ้โหแล้วก็ด้วง ultimate skill ซัดเข้ามาเลิศ ulti ซัดเข้ามา4.6 ล้านแล้วด้วงก็ซัดเข้ามาอีกหนึ่งรอบปังเข้ามา10ล้านคราวนี้ฮะโซนิกครับเตรียมตัวฝั่งสีเงา ultimate skill ยัดเข้าไปนะฮะใส่ตัวละครอย่างด้วงเข้าไป4.8 ล้านถือว่าเบาจัดๆยุงแดงแล้วโจมตี3อีกหนึ่งครั้งคราวนี้ด้วงของผมครับเตรียมตัว ultimate skill ยัดเข้าไปใส่ตัวบอมหนึ่งทีบึ้มแต่เมื่อกี้โล่แตกนะครับสำหรับตัวละครโอ้โหแล้วเกิดใหม่แล้วก็หมุนหนึ่งรอบและยังไงต่อฮะกระบองเหล็กฟันเข้าไปฮะไม่มีลูกไฟใช้แล้วนะฮะคราวนี้ครับแยบหนึ่งครั้งแล้วก็แยบอีกหนึ่งทีหรือเปล่าไม่มีฮะเพราะหมาป้าว่าไอหมาชิบะนะครับมีแค่ตัวเดียวชิบะแยบไปหนึ่งครั้งคราวนี้ด้วงสวนกลับคืนไปในรอบนี้ซัดเข้าไป4.5 ล้านและยังไงต่อฮะเกวินสไลด์ stun มาจังหวะนี้ติด stun ไปสำหรับด้วงรับแรงกระแทกหนักๆหน่วงๆอย่างเดียวเลยคราวนี้ครับลมหมุนตัดเหล็กซัดเข้ามานะฮะจากปู่บอมหนึ่งครั้งแยบหนึ่งทีแล้วยังไงต่อโจมตีธรรมดานะฮะไม่มีลูกไฟแล้วชิบะแย้บอีกหนึ่งครั้งโบลอสก็ต่อยสวนกลับคืนมาฮะหายจากการติด stun นะครับในรอบที่3ในส่วนของตัวละครอย่างด้วงแล้วตื่นขึ้นมาจากความตายหนึ่งครั้งแล้วก็หมุนหมุนหมุนเข้าไป1.2 ล้านแล้ว ultimate skill ซัดเข้าไป2ล้านหมุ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 นโอ้โหซัดเข้าไปอีก11ล้านเกวินเตะสวนกลับคืนมา อาชูราโมโดยัดเข้ามานะฮะใส่ด้วงของผมเข้ามา11ล้านแรงจัดๆแย้มหนึ่งทีแล้วก็สะท้อน damage ไปหนึ่งครั้งด้วงเกวิน ultimate skill สวนกลับคืนมาบ้างแล้วโวร้อยครับเตรียมตัวระเบิดปืนใหญ่ถล่มดวงดาวซัดเข้ามาแต่ยังติดโล่หนักๆแยบหนึ่งทีแล้วก็เด้งสวนกลับคืนไปคราวนี้ครับด้วงของผมได้เตรียม ultimate skill สาดเข้าไป5ล้านแล้วยังไงต่อฮะกระบองเหล็กหมุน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 ซัดเข้าไป3ล้านแล้วก็หมุนหมุนหมุนเข้าไปอีก12ล้านแล้วด้วงสวนกลับคืนมาในรอบนี้ยัดเข้ามา1ที11 10ล้านแล้วกระบองเหล็กสวนกลับคืนไปครับ3.5 ล้านแล้วซัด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  ซัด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 เข้าไป12ล้านแต่ยังไม่ตายโอ้โหดวงสวนกลับคืนมาในจังหวะนี้ครับซัดเข้ามา10ล้านแล้วก็ลงไปนอนแดนเป็นที่เรียบร้อยน่าเสียดายมากนะฮะโอ้โหถ้ากระบองเหล็กผมไม่ติดนะฮะไม่ติดในส่วนของสตันนะครับโอ้โหผมคิดว่าผมน่าจะชนะนะโอเคครับเดี๋ยวเราลองสลับตำแหน่งนิดนึงนะฮะแล้วก็มาสู้กับเขาดูนะครับดูซิว่าจะชนะหรือเปล่า โอเคครับสำหรับตัวละครอย่างโซนิกครับเตรียมตัวฝังสีเงา ultimate skill เปิดเข้ามาก่อนนะฮะใส่ตัวละครอย่างกระบองเหล็กไม่ใช่ฮะใส่ตัวละครอย่างเกลวินไปหนึ่งครั้งคราวนี้สวนกลับคืนมาบ้าง ultimate skill ซัดเข้ามา2,500,000ถือว่าเบาจัดๆชิบะแยบหนึ่งทีแล้วก็ชิบะไม่แยบนะฮะเพราะว่ามีแค่ตัวเดียวด้วงสวนกลับคืนไปบ้าง5ล้านแต่ยังไงต่อครับกระบองเหล็กในจังหวะนี้ครับเตรียมตัว ultimate skill หมุนพายุไซโคลนข้างเข้าไป4,800,000หมุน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 คาซัดเข้าไปอีก12ล้านหนุ่มแดงและโจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งทีครับแล้วยังไงต่อฮะตัวละครอย่างด้วงสวนหน้ายัดเข้ามาใส่ปู่บอมเข้ามา10ล้านโอ้โหแรงจัดๆชิบะแย้มนะฮะติดไม่เยอะท้อไปเป็นที่เรียบร้อยและด้วงสวนกลับคืนไปใส่คุณ SP อีกหนึ่งรอบเข้าไป4,900,000ถือว่าเบาจัดๆอย่างไงต่อฮะลมหมุนตัดเหล็กในจังหวะนี้ของปู่บอมสวนกลับคืนมาใส่แถวหน้าของผมชิบะแย้ไปหนึ่งครั้งเพื่อฮิวเลือดแล้วด้วงสวนต่อยกลับคืนไปใส่ตัวละครอย่าง ปู่บอมจากกระพัดเด็กโจมตีธรรมดานะฮะเพราะว่าไม่มีลูกไฟใช้แล้วในรอบนี้โอ้โหระเบิดสวนกลับคืนมานะฮะสำหรับกีกี้แล้วยุงแดงฮะเตรียมตัวไล่โจมตีนะครับโอ้โหลงไปนอนแดนเรียบร้อยนะครับสำหรับกระบองเหล็กใน turn แรกดวงสวนกลับคืนมาบ้างยัดเข้ามานะฮะจากคุณ SP เข้ามา4ล้านอัศวินขับเคลื่อนปาดหน้าเค้กยัดเข้าไปใส่แถวหน้าหนึ่งทียังไม่ติดฟอสดวงสวนกลับคืนมาอีกหนึ่งรอบซัดเข้ามา5,300,000แตกเป็นที่เรียบร้อยคราวนี้ฮะโซนิกครับเตรียมตัวฝังสีเงา ultimate skill ยัดเข้ามานะฮะใส่ตัวละครอย่างดวงเปิดเข้ามา3,700,000แจบอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ดวงสะท้อน damage ไปคราวนี้ดวง ultimate skill ยัดเข้าไปนะฮะใส่ตัวละครปู่บอมเข้าไปยังติดไม่ย่อท้ออยู่คราวนี้ฟื้นจากความตายและหมุนซัดเข้าไปใส่ปู่บอม ultimate skill ซัดเข้าไปถึง4ตัวเข้าไป4,900,000แล้วก็ยัดเข้าไปอีก10ล้านแต่ว่าจักรพรรดิเด็กยังไม่ตายดวงสวนกลับคืนมาบ้างหนึ่งครั้งเข้าไป10ล้านโอ้โหแรงจัดๆชิบะแย้มหนึ่งทีดวงสวนกลับคืนไปบ้างนะฮะอีกหนึ่งรอบซัดเข้าไป4,900,000แล้วก็เด้งฟอสแตกหนักๆหน่วงๆดวง ultimate skill ในรอบนี้ turn ที่3ไปแล้วเข้าไป4,900,000หิวเลือดกลับคืนมาอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับตัวละครอย่างด้วงกระบองเหล็กปั่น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 เข้าไป12ล้านแต่เลือดอึดมากๆนะฮะสำหรับตัวละครอย่างด้วงด้วงสวนกลับคืนมาอีกหนึ่งครั้งลงไปนอนแดนเรียบร้อยสำหรับด้วงของผม แล้วกระบองเหล็กใน turn ที่4ครับเตรียมตัว ultimate skill ปั่นเปิดเข้าไป1รอบ3,500,000แล้วก็ปั่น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 ซัดเข้าไป1,200,000ดวงเตรียมตัวสวนกลับคืนมานะครับใส่ตัวละครอย่างกระบองเหล็กซัดเข้ามา10ล้านดวงกระบองเหล็กตายฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็ปั่น1รอบเข้าไป3,500,000แล้วก็เตรียมตัวปั่น1รอบแล้วก็ปั่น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 เข้าไปอีก12ล้านโอ้โห แต่ไม่ตายดวงสวนกลับคืนมายัดเข้ามาอีก10ล้านฟื้นจากความตาย1รอบแล้วครับแล้วก็หมุนซัดเข้าไป3,500,000แล้วจังหวะนี้ ultimate skill ปั่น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 8,100,000แต่ไม่ตายอะไรกันครับเนี่ยคราวนี้ดวงสวนกลับคืนมาแล้วกระบองเหล็กผมก็แตกฮะ ซ้ำรอยจัดๆโอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปปั้นกระบองเหล็กให้มันโหดกว่านี้นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะeieikoคาซุกิคนเดิมคนนี้นะครับก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ